ระวังตกนะ เอามาทางนี้ดิลูก มา มาทางนี้ มาเถอะ ดีรออยู่นี่นะ จ๊ะเอ๋ <laughs> มา มาดิลูกเลย มาเร็ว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  เก่งจังเลย มาสิ มา มาเรื่อยๆลูก เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย <laughs> จะเมื่อยเหรอลูก มันเมื่อยเหรอลูก อีกหน่อยเดียวเอง เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เหยียบอะไรสองอันเลยล่ะลูก ขา เอานี่มาทางนี้ นี่ นี่ ทางนี้ มาทางนี้แหละ ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยลูก มา เร็ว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  เก่งจังเลย เหยียบทีละข้างดิลูก เหยียบทีละข้างดิลูก เหยียบทีละข้าง โอ้โห เออ เหยียบในนี้ดิ เหยียบนี่ นี่ มา อีกหน่อยเดียว มา อีกหน่อยเดียว มาเร็ว โอ้เย่ โอ้เย่ถึงแล้ว ถึงดีแล้ว เหยียบนี่เหยียบนี่เหยียบนี่ขาเนี่ยเหยียบนี่ นี่เหยียบนี่ หนูก็เอาข้างนี้เหยียบนี่สิ มามา เฮ้ยอย่าดึงของดีสิจับนี่ก่อนดิจับนี่ก่อน มา เออ ไหนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน มันจะขึ้นใหม่อ่ะลูก มาเดี๋ยว มาสิ เอาเอา up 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 ลองทำดูสิบีทำดูสิ โอ้ทำไม่เป็นเลย ไหนดิทำให้ดูสิดูสินะ วี โอ้ล้วงเลย โอ้ no โอ้ เอาใหม่สิ เอาใหม่สิไปแล้วบีดู โอ้
Oh no.
โอ้ no นั่งดีๆก่อนที่ นั่งดีๆเอาขาออก มาสิ มาสิมาสิมาสิ มา มา มาสิลูก เร็ว Go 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 ไปไหนอะ Go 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 โอเค Go go มา มา ฮะ มาสิเร็ว มาทางนี้ ทางนั้นเดี๋ยวก็ตกแหละ ก็ตกตุ๊บแหละทางเนี้ย <laughs> มันก็เหมือนกันนะลูกเอ้ย Up up มา
Oh no.
เอ้ย no ยังไงล่ะ Go. Oh no. มาตรงนี้ดิลูก เอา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  เอาเอา เอาติดแล้วเอา Oh no. ทำอะไรอ่ะทำไงอะลูกตอนเนี้ย หืม ทำไง ทำไงอ่ะติดแล้วอ่ะ โอ้ <laughs> เปื้อนหมดแล้ว ไหนดูชุดหมีดิ โอ้ no ทางนู้นลูกนู้นหมีทางนู้น